สอบถามนิดนึงว่ามาจากไหนกันเอ่ยสองท่านนี้ครับ
อำเภอบ้านเหลื่อม
อำเภอบ้านเหลื่อม
อำเภอบ้านเหลื่อมแล้วมานี่หิ้วอะไรนี่หิ้วอะไรติดมือมานี่ครับ
อันนี้ยาครับ
ยา
ยาแก้กรดไหลย้อน
โอ้ยาแก้กรดไหลย้อนนี่ ยานี่มารับจาก หลวงพ่อ
มา
จากหลวงพ่อ
มา
โอ้
ตามหาหลวงพ่อ
มาตามหาหลวงพ่อ มาไกลนี่แสดงว่าได้ยินกิตติศัพท์มาใช่ไหมครับนี่
ครับ
มานั่นดิ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงอ๋อ
เขาเขาเอาไปแล้วที่นี่ฝากเขามาซื้อ
เป็นยา
ที่นี่เขาลืมเขาว่าลืมเอามาแต่ของเจ้าของก็ไม่ให้เขาเลยบอกมาเอง
อ๋อ เคยคนทางแถวบ้านเนี่ยเคยเข้ากินแล้วได้ผลเนาะ
ก็ได้ผล
อ๋อสาธุสาธุขอให้สุขภาพดีวันดีคืน ครับ หลวงพ่อเมตตาเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
ครับนี่เดินทางมาครับครับครับเดินทางสวัสดีภาพ นี่ครับ หลวงพ่ออินทร์มหาวีโรก็ เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนอยู่บ้านใกล้